เดี๋ยวเรามาดูข้าวเจ้ากัน อยากจะเข้าบ้าน แต่เรียกไม่เป็นนะคะนี่ สามข้าวสี่สามข้าวเข้ามาแล้ว ข้าวเจ้านอนอาบแดดอยู่ข้าวเจ้ายังไม่เข้า แต่มาแอบอยู่หน้าประตูเมื่อไหร่ยายเพิ่งจะเห็นแต่ไม่เรียก นี่ เรียกหรือยัง เรียกหรือยัง เรียกก่อนอ่ะเรียกหน่อยลูกเรียกหน่อย ขอมือก่อน ขอมือ นอนเฝ้าประตูป่ะนี่ ไม่เรียก ไม่เรียกไม่เปิด เรียกเร็ว เร็วเร็วเร็วเรียกหน่อย บักข้าวเหนียวมันหูจากได้ติกมันเห่าเด้
เหรอ
แต่ว่ามันบ่เห่าลำไรมันเห่าอย่างห้องเทียเดียวแล้วมันเฮาก็ได้ยิน
เออเออ ปึกไง
เออ แต่ว่าเฮาก็มันเห่าเสียงดังเลยบักอันนี้ เห็นว่ามันจังซี่มันรู้เรื่องนี้บัก เนี่ย
ปานนั้นละเจอจ่าฝูงจ่าฝูงบักเจ้า
นี่ อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้จักเรียก เรียกสิ เรียก เรียกยายเปิดให้เร็วๆ
แต่จนกว่าไผสิมาเห็นอ่ะไผสักคนหนึ่งที่มาเห็น
เออ เวลาตาอ่อนว่อนสายตาอ่อนว่อนอ่ะเรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อย
จนกว่าไผสักคนหนึ่ง
นี่การหันไปเบิ่งตุกติกน้ำเด้
บอบอบอเฮ็ดงานอยู่ บอบอบอ
เรียกตาเบิ่งผู้นั้น เหนียวเหนียวเหนียวเปิดประตูให้พ่อ เหนียวเปิดประตูให้พ่อเร็ว เร็ว นั่นมีแต่ผู้กี่ข้านบอกเปิดประตูนอนมาทุกคนเลย โอ้มาทุกโตเลย
พอไผคือปึกแท้
สวยมาเปิดตู้เร็ว เอาสูขี้ข้านแท้ เปิดประตูให้พ่อเจ้า เต้วเหนียว เต้วเหนียว เนี่ย จักยุเข้ามานะ โอ้เพิ่นนี่
เจ้าปึกเด้อเจ้า
อย่ากัดนะ อย่ากัดออเดอร์นะคะ
นั่งลง
นั่งลง
เธอเดอดาดา
นั่งลง นั่งลง
คุณหนูใหญ่ไปยาย
ของเล่นที่ FC ส่งมาให้เมื่อเช้า อย่าไปใกล้เขา เขาซุ่นกับบ่ได้เด้กันได้เล่นของเล่นหวงหลาย
แม่คุณหนู
มันดังค่อยเหรอลูก เอาอันนี้ไหม อันนี้ดังแรง แต่ว่าเธอกับมักอันใหม่ๆไปเรื่อยเนาะ
ว่าก็ตื่นเต้นตื่นตัน
อันนี้ดังแรงนะเนี่ย อันนี้แรงลูก บ่เอา มากองไหม
โอ้หนาวหนาวหนาว
บ่
นี่เสือมาด้วย
หนาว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  หนาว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  ไหนของเจ้าอยู่ไหน เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา มานี่ยายให้ อันนี้ของเจ้านี่อ่ะ ไหนของสากของสวยอยู่ไหน ของสวยอยู่นี่ลูกของสวยอยู่นี่คนละอัน นี่ นี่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 ของสวยเนี่ยอ่ะ อ่ะ เอ้ย คาบมือยายเลย ขอบคุณ FC คุณทิชานะคะ ส่งของเล่นมาให้น้องๆสี่ข้าว อันนี้ของสวยลูก อันนี้ของเหนียว อันนี้ของเหนียวลูก อันนี้ของเหนียวอ่ะ ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะ อุ้ยเล่นเบาๆเล่นเบาๆ <laughs> ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันพังไว นี่ ดูข้าวเหนียวมันเล่น มันก็พังที่แบบนั้นน่ะ เจ้าเล่นไม่เป็นเหรอลูก หืเจ้าเล่นสิเจ้าเล่นเหมือนข้าวเหนียวนะลูกเร็วๆเร็วๆดูเหนียวมันเล่นน่ะ เออ ขอบคุณครับด้วยลูก ขอบคุณครับพี่ชนทิชา เอ้ยพี่ชิดพี่ทิชา ส่งของเล่นพร้อมขนมมาให้น้องๆสี่ข้าว แต่มันเล่นแบบ รุนแรงเหลือเกินแป๊บเดียวขาดแล้วข้าวเหนียว ไม่แย่ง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 นี่ของตัวเองอยู่นี่นี่ นี่ นี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เขาก็เล่นแบบนี้แหละลูกอ่ะ ขาดแล้วก็เล่นได้ ไม่ต้องไปมองของคนอื่นเลย นั่นแหละ เล่นให้เป็น